ดอกไม้งามยามเช้าครับเนี่ย บรรยากาศยามเช้าไปตลาดมา แอบชอบดอกไม้ เดี๋ยว ถ่ายไปให้ชม เนี่ย บรรยากาศสดชื่นยามเช้าครับ ไม่ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมดอกไม้งาม ดอกไม้ธรรมชาติ ดอกอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อ สีสวยเชียว เนี่ย สระบัวครับ สระบัวแดง ดอกบัวก็สวย บานสะพรั่งเลยยามเช้า ดอกบัวยามเช้าครับ เดี๋ยว ริมทาง มีปลาด้วยในบ่อเนี้ย <laughs> มีปลา มีปลาผุดว่ายอยู่ เอ๊ะดอกอะไรสีสวยดี ครับปลาบัว